สวัสดีคะ่ะชอบบ่องพบานติดเกมวันนี้ก็อยู่กับ h o r i z o n Zero Dawn นะคะอนี้จะเป็น,อนเอพิโซดที่2.5นะคะเนื่องจากว่าจริงๆแล้วตอนนั้นที่เล่นในเอพิโซด2อะคะมันก็ยาวมากแบบว่าเออรู้สึกว่ามันเกลืกลัวจะยาวเกินเพตอนนั้นก็ถึงชั่วโมงแล้วก็เลยตัดนะคะนี่ก็เลยเป็นเหมือนแถมต่อมานะคะก็คือต่อกันนั่แหละเนาะโอเคทางนั้นเดี๋ยวก็ไปดูแม่บ้านเล่นกันเลยดีกว่าเรไปหาโฟกัสกันก่อน ช็อกมากแต่นี้ไม่บ้านช็อกมากรับมือไม่ทันเลยคือคิดว่ารอจะต้องจะตายสักตอนแต่ไม่คิดว่าจะตายตอนนี้ค่ะทุกคนไม่บ้านน้ำตาไหลเลยเนี่ยต้องหายเลยอ่ะเดี๋ยวโฟก,กัสแล้วนะคะเราอยู่ที่ไหนเนี่ย ที่นี่เฉพาะเมืองเจอนาา่าจะเขาเรียกผู้เฒ่าผู้แก่ไหมน่าจะเป็นแบบผู้เฒ่าผู้แก่เนาะผู้เฒ่าผู้แก่เทานั้นที่ได้รับอนุญาตที่เข้ามานะคะเผลอๆที่นี่ก็มีอาจจะมีอะไรความลับอะไรซ่อนอยู่อีกก็ได้านปะน้องไปเปลี่ยนชุดมาตอนไหนเนี่ยไว้ไว Like the ruins I fell into when I was young. But young, I didn't build this place, the old ones did. but me, <coughs> There, with the rest of my things. 然 เราไปคุ <anut S 2> ยกับโอลิมสินะเพราะี้ม <tamam S 1> <โ>ันก็เลยเห็นเรานะคะมันก็เลยตามมาข้างนี้แต่ทำไมถึงเป็นเราวะนี่แม่เราเหรอเออ Why try to kill me just because I look like you? I'm the Aloy, you are awake. You brought me here. Quickly, you must follow. Bye -bye -bye. To where? To the place where you were born. โอเคค่ะไปกับต่อคอยตามเทียซาไปนะเดี๋ยวตรงตรงนี้นะคะเดี๋ยวถ้าจบเจอจุดเซฟตรงไหนบ้านก็จะเซฟต่อเลยนะ Did you bring me here. It seemed you were dying, and to die near one's mother is sacred. lantra fought it, of course, but Jez decided with me. Is my mother here? Am I going to meet her? It's complicated. Please, just follow me. I <coughs> know. เฮีซาก,ก็เลยบอกว่ามันเหมือนว่าอลอยจะใกล้ตายแล้วก็เลยอยากให้แบบเป็นตาข้าง,ขงแม่แล้วก็เลยถามว่าคุณแม่ของไอลอยอยู่ที่นี่หรือเปล่าจะได้เจอเธอไหมแต่ว่าเสียซาบ,บอกว่ามันเออเป็นเรื่องสับอน เคาว่า,างไงบอกว่าเราไม่ได้เกิดมาจากผู้หญิงนะคะเราเกิดมาจากภูเขาหมายควาว่าไงไงเราเป็นมนุษย์ต่างดาวเหรอ Aloy, the Proving Massacre was just the first of many disasters. The war party we sent after the killers was ambushed and slaughtered. But what does that have to do with where I was born? My hope is. everything. This is where we found you. We heard your cries, came to look, and there you were. Just. just lying there? ยังาบอกว่าก็ยินเสียงเด็กร้องก็คือเสียงเราร้องแล้วก็เจอเราอ่ะเราเกิดที่นี่เราไม่รู้ว่ายังไงอะไรยังไงแตแบบเจอเรานอนอยู่ตรงนี้ก็เลยเาเปนหมูบ้าน นี่ไม่ใช่ปีขนมนะเขาบอกว่าคนในหมู่บ้านพพูดถ้าผู้แก่คนอื่นนะคะคิดไม่คิดว่านี่คือกิฟต์จากเทพเลยนะแต่รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเหมือนคำสาบมากกว่าก่อนเด็นจะไป alpha registry corrupted identity cannot be confirmed entry denied no no let me die <laughs> Aloy, all mothers spoke to you as if she knew you. Were you not listening? It didn't recognize me. Because of corruption, the goddess's own words surely if you heal this corruption she will see you clearly and how would i do that you said you've had visions of a woman with short hair the killers came for me because i look like her but <coughs> there's no other trail to follow owen oh, he was one of the outsiders the night before the proving

After the massacre at the Proving, a great war party was sent after the killers. โูนบอกว่ามันจำเราไม่ได้อะไรก็รู้งงก็เลยไม่ยอมเปิดให้นะคะก็อย่างว่าแหละถ้ายอมเปิดง่ายๆมันก็คงจบเร็วดีละ The killers do <c> not fight alone. somehow machines power over corrupting them them they have the a mad driving เสือซาบอกว่าทหารของเราเหมือนจะสู้ไม่ค่อยได้นะคะเนื่องจากว่าไอโฟคิวเลอร์เนี่ยมันมีพลังดูเหมือนจะมีพลังอะไรสักที่สามารถใช้โฟกัสที่จะควบคุมเออ่ไอ้พวกแมตชีทำให้คลั่งทำให้บ้าได้นะคะก็เราจะมีโอกาสได้ขี่เสือขี่ดาวอะไรอย่างงี้ไหมต้องมีสิใช่ไหมปูมาขนาดนี้แล้วมึงปกัสจะฉรไว้ทำไมใช่ป่ะ to follow the destiny all mother intended for you ก,กอ็อยางเงี้ยแหละเนาะคือจะว่าเขางมงายมันก็ไม่ใช่นะคะแต่อารมณ์มันก็เหมือนกับเขามันเป็นสิ่งที่เขาไม่รู้จักแล้วมันก็ <c oughs> เขาก็เลยเหมือนบูชาสิ่งนี้กันนะคะอะไรไประมาณนี้ It is done Yes I showed her เห็นหรือยังชาย The goddess spoke to Aloy told her to heal the corruption huh. but how is she to do that she will have to journey around our sacred land a seeker if the goddess spoke it must be so you would name this thing a seeker sister for once lansra join with us this will be your sin not mine send her seeking and may she never be seen again คนเมื่อกี้ผู้เท่าคนเม e ื่อกี้เขาเหมือนไม่นางไม่เชื่อนะคือเหมือนนางไม่เชื่อว่าเออเทปได้คุยกับเราอะไร่าเงี้ยจริงๆคือมันก็ไม่ใช่เทปหรอกแต่ว่านั่นแหละมันเป็นเหมือนหุ่นยนต์หรืออะไรสักอย่างอ่ะเขาเคขาสวดภาวนาให้เราด้วย Will make ready for the คนตายไปเยอะเลยเพื่อเราก็ตายความหวังกูแบขเรียกรับความหวังของเราขึ้นอยู่กับเธอแล้วนะอีกกรอสืออะไรหรอ In times of great need คุณ matriarchs may anoint a seeker a worthy brave sent forth to accomplish a great purpose no matter where that purpose might take her เหม,มือนแต่งตั้งให้เราเป็นซ s เกอร์นะคะเพื่อที่จะแบบได้ทำภารกิจให้สำเร็จเหมือนภูนเกียรติสูงสุดของวอริเออร์อะไรประมาณเนี้ยค่ะโดยที่จะแต่งตั้งให้เฉพาะแต่โขโพภูทาผู้แก่ที่แบบสูงสุดอะไรอย่างเงี้ย I, I, so I can go anywhere at all. No restrictions. Even to forbidden places, like the tainted lands beyond all mother's sight. Or the ruins of the metal world. I see. Why are the ruins of the metal world forbidden? They are blighted places, Aloy, dark and wicked, like the children of metal who built them. When they rebelled no. and tried to murder All Mother, her wrath leveled their cities, but could not cleanse their sin. Their ancient spite haunts those ruins, ready to ensnare anyone foolish enough to enter them. But I've been in a ruin. It looked a lot like the inside of All Mother. That cannot be so. It is. Then, this is something beyond my understanding. I will trust you to reveal the truth. Have there been other seekers? There have, but they are rare, and most who set out are never heard from again. Was Rost a seeker? No, not a seeker. Are you not me? This is not the time, Aloy perhaps another day เขาถาม about ลอสด้วยลอสก็คงไม่รอ with trust, buddy I'm afraid there was very little left to recover but what there was we buried at the place where he raised you with flowers on the grave เขาบอกว่าได้เอาสิ่ง the ต้อง of ชิ้นส่วนของลอสที่กู้มาได้แค่นั้นนะคะก็กูได้ ไวสถานที่ที่เขาเลี้ยงเรามาก็ปลูกต้กไม้ให้ด้วยโอเคไปดีกว่า must gates here the the From you go to of embrace เราจะต้องออกเดินทางไปเมือนเดียนแต่คันแรกเขาบอกให้เราไป ไปที่ไหนก็เน <desserts into> <hungry> ี่ยลืมแล้วแล้วก็ไปคุยกับวอลนะคะเขาจะบอกทางให้เราไปเมริเดียนได้ mother and watch Nora faithful you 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 bless bless will oh soon We e b i g เฮ้อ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 เอาจริงเลย โอเคเดี๋ยวไงก็วิ่งไปตรงนู้นแล้วเดี๋ยวจะขอยาตเสีบก่อนนะคะของด้วยระหว่างทางจะหลุปไม่น่าไปคุยกับโอลินเลยนาะแต่ว่าเฟรนก็บังคับต้องไปนะคะนยังไงก็ต้องคุยเลยเหมือนเป็นการบังคับแต่รอบสองนี้ก็คือแล้วแต่เรา The ground softening up. <laughs> Aloy! Aloy! Teb? Oh mother be praised! You're alive! I heard the rumors but <laughs> I didn't know for sure until I saw you just now. I'm glad to see you're okay. And you're even wearing the tunic I stitched for you. I'm honored. and spear, Teb? of or wounded are dead defends watch ถามว่าทำไมเทพไปยืนอยู่ตรงนี้นะคะเพราะว่าเทพเป็นเหมือนแบบช่างตัดเสื้อที่ถใช้แบบดุกลาเทพก็เลยบอกว่าก็ตอนนี้พวกนักรบอะไรต่างๆแบบเจ็บกันไปหมดแล้วก็เลยต้องมาทำหน้าที่แทนนะคะก็องก็ช่วยเหลือกันดีโอเคขอบคุยแค่นี้นะคุยยาวเดี๋ยวจะยืด there are rumors of a race, a thing of dark metal that corrupts every machine it touches. where did it come from? they say it broke through the gates <laughs> of the embrace. who is they? vorlon's followers. they tried to stop it, but the demon was too fast. i'm finally home i need the gate opened. the <laughs> <laughs> test need been my concern. What you Since I was annoyed to the seeker, now open the gate. You, the seeker, have Tessa and Jesa gone insane? Bad enough that they let you run in the proving, but to nurse you back to health inside the sacred mountain—no <sighs> wonder a curse is upon us and children lie dead under cairns of stone. <sighs> How could you do this? Awesome I fought beside those children, shoulder to shoulder and back to back. I saw mm -hmm. the fall. If one of them had been true, Nora, they would have put an arrow in your back. Resh, come on. Silence. I am your war chief, and I am a seeker anointed by the high matriarchs. So open on the gate be and way. I will my ไอเรสที่มันน่าจะแบบอาธนูปักตบจริงเลยพูดมันบอกว่าไอ้พวกนั้นแบบว่าพวกคนที่ตายไปน่าจะเอาธนูมาปักหลังเราดีกว่าอะไรอีกเลยเนี่ยอะไรอีกละดเนี่ย <coughs> oh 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 I think I would by the what you doing to them? นี่ตู้ยิงก่อนล่ะโอเมกอดโอเมกอดจะบุกเข้ามาแล้วนี่มันโทษเราทุกอย่างเลยคือมันไม่เกี่ยวกับเราป้าคะถ้ามันจะบุกก็คือเขบุกไม่เกี่ยวกับเราออ้ด่ไมโก แล้วเราจะออกไปยังไงเนี่ยทิศไหนเนี่ยเข้ามาแล้วนี่เนี่ยอ๊ยอ๋อเดี๋ยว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 ใจเย็นมันนีจุดอ่อนไหมมันนีสิ Marched with the killers. How'd you do it? Show me. You made them obey you. how? Do you made them obey you, have the You did it with this. It's connecting to my focus. Then I could use this. It's worth a shot. Oh loops of wire. Looks like it'll hold. I just need to test it. Hello. Oh. Hey, Lloyd, How did you do that? You killed that demon. Pulled its guts from the carcass. Oh, well, you oh. machines, I think well, you i, to it hmm. I think figured it out. But I need to test it on a machine. Mm. <Hurlunch> I to you but the what guess? The gates Exactly. And the gates are where I'll be headed anyway. I need to speak to Varl. น้องเปื้องลกับวอลแต่แต่ what I think you're a blessing from all mother no matter what r e s t s เทปก็ให้กำลังใจเรานะคะเทปบอกว่าไม่ว่าอีเรสจะพูดอะไรนะฉันก็เชื่อในตัวเธอนะรอยฉันก็เชื่อในตัวเธอนะเอโลยฉันรู้ว่าเธอไม่เหมือนใครเลยเอ้ปื้มเลยเราเป็นเนี่ย เทปไม่จะแอบชอบเราไหมหรือคิดกับเราแค่เพื่อนแต่ถ้าให้เลือกก็ไม่เอาเทปนะไม่ได้ถูกใจขนาดนั้นจริงไม่ถูกใจใครเลยเอ๊ะมีอะไรมีแม่บ้านมาโนอะไรอยู่โอเวอร์ไรดี๋ยวโอเวอร์ไรโอเวอร์ไรบทหอกนี่คือหมายความว่าแม่บ้านจะไปสามารถขี่ได้แล้วใช่ไหมแม่บ้านขับของกันนะคะ Done. เฮ้ยไม่ได้จะคุยกับแกยอยากฉันก็รู้เหมือนกันแหละไม่จกจะคุยกับแกหรอกโอเคค่ะเดี๋ยวยาวกันมาแล้วนะคะสาหรับออพิโวดสองก็ในบ้านขออนุญาตจบไว้ตรงนี้ก่อนนะคะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อ โอเคถ้ายังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์ช่องแม่บ้านเป็นกําลังใจให้กันด้วยนะคะสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะแต่ห้ามสปอยแม่บ้านนะคะขอบคุณมากๆคะ่ะถ้ายังไงก็ใครอ,อาายากจะสนับสนุนช่องแม่บ้านก็สามารถสมถสัครสมาชิกเข้ามาได้เลยนะคะโอเคแล้วก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยนะคะที่สมัครกันเข้า,ขา,ขามาคะ่ะเป็นกําลังใจที่ดีแก่มแม่บ้านมากๆเลยแล้วก็ยังไงก็อย่าลืมมา,ต,ามติดตามกันได้ในเอพ s o ซด3นะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใน episode 3นะคะ วันนี้แม่บ้านก็ขอลาไปก่อนนะบ๊ายบาย